นี่นะครับกันตภณโซล่าเซลล์มาทำการติดพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ซับคะนิ่งตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับที่ป้ายยางนะครับ
ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนขึ้นกับเปลี่ยนตัวนี้เลยว่าเอา
ครับผมเนี่ยปิดบางนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นไฟ
ถ้า
control ใหญ่คือว่าไฟใหญ่นะเรียกแจ็คหลอดกับตัวนี้แหละตัวหลัก ตัวนี้เขาก็มาเปิดตัวย่อยเอา
ตอนนี้ถ้าเขาบ่อยู่เขาเปิดแรงที่แต่ถ้าในเขาคืน
เปิดไว้ตลอดเลย
เดี๋ยวมันย่ำคืนมันติดนั่นเอง
ครับผม อันนี้ก็เป็นไฟเบิ่งโทรทัศน์พัดลมมาเปิดมันแสดงไฟ
มันติดเอง
AC เปิดเบิดมือก็ได้24ก็ได้ครับตัวนี้ หันทางที่ดีก็บ่ได้อยู่บ้านก็ปิดไว้ นี่นะครับ กำสร้างกำลังเดินสายนะครับ สายกันหล่อฟงหล่อฟ้าแล้วก็ไฟนีออนยาวเฮานะครับ โทรทัศน์พัดลมสว่านหินเจียโทรทัศน์ซอดแจ้ง เป็นจอแบนเด้อ50 นิ้วก็ได้นะครับ เอาเป็นไงครับแจ้งดีป่ะนี่
เอาท่าอยู่ก่อนท่าอยู่
เขาทายอยู่บ่
ใครอยู่
สนใจกับชุด 2 <laughs> ชุด2อีก <laughs> นะครับเอามีเบอร์โทรบ่เนี่ย
จำบ่ได้หรอกเบอร์โทร
จำบ่ได้
สร้างสร้าง
โทรมาหากันตภณก็ได้0964975827 0642713876กันตภณโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ก็คือ ผู้จัดการป้ายางช่างเลี่ยมของเรา ขอดูหน้าหน่อยนะครับ ช่างเลี่ยมนะครับเป็นโฟร์แมน นะครับ ตรวจสอบแผงนะครับ มาตรฐานแผง 260 วัตต์นะครับนี่เป็น polystyrene นะครับ polycrystalline โอเค นะครับ กำลังชาร์จก็มี booster converter ในกล่อง control นะครับ สามารถชาร์จเร็วเพิ่มแบตได้3ลูกแล้วก็ boost converter ขึ้นเลยกับเพิ่มแบตได้3เท่าตัวนะครับ นี่นะครับปลายยางนะครับ เราอยู่มืดค่ำดำตามากอะ เก็บสะสมทรัพย์หลายแสนแล้วนะครับเพราะเอิญมาติดนี่ นี่นะครับ ระบบกันฟ้าผ่าอย่างดีนะครับ สไตล์กันตภณนี่ครับฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องกลัวครับดูโทรทัศน์ไปเลย ไม่ต้องห่วงบ่มีผ้าครับรับประกันคุณภาพ สนใจก็โทรมานะครับ 0964975827 0642713876 ไฟอัตโนมัติก็มีให้ความนะครับนี่ เลือกปิดเปิดเอาก็ได้นะครับ3ดวง ขอบพระคุณครับผม ครับ